ใส่บิ๊กไหม
ไม่เท่าไหร่
โอ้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 ได้อยู่ได้อยู่นี่นะครับ
นวลจันทร์
น่าจะกระบอกไหม ปลากระบอกน้ำจืดเหรอมีด้วยเหรอ เออสวยนะนี่ทรงสวยเอาละโอเคกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Champ yummy นะครับอ่าวันนี้เราจะมาตกปลากันที่บ่อคลองสิบหกอีกแล้วนะครับวันนี้ธันวาไม่ได้มานะอ่ะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะ วันนี้ก็เชฟหม่ำของเราได้มาก่อนนะ กับน้าแดงนะครับมาก่อนนะ พาดูบรรยากาศ เอาตอนนี้คุณหม่ำได้แล้วนะ คุณหม่ำกำลัง กำลังเอาจะเอาขึ้นนะครับ อันนี้นะอุปกรณ์ของเรา คุณหม่ำบอกว่าหลุดไปแล้วนะเนี่ยไปซื้อเป๊ปซี่ซื้ออะไรมากินนะครับ อ่ะคุณหม่ำได้แล้วนะเมื่อกี้มาแต่เช้านะครับก็ไม่เช้าหรอกประมาณสิบโมง สิบโมงตอนนี้ก็บ่ายสามนี่นะ โอ้โหดู ดูทรัพย์สินที่ได้ นี่ก็อู้ยี่สกตัวนี้ใหญ่อยู่นะ
Big size
เออยี่สกแล้วก็
ปาจี
ปลาจีนปลานวลจันทร์ สิบกว่าตัวก็โอเคอยู่นะครับ นะบ่อนี่นะ อ่าร้อยหนึ่งนะครับตกได้ทั้งวันนะ อ่ะนี่นะ ร้อยหนึ่งได้ทั้งวันนะ
ปลายังไม่ค่อยเข้า
โอเค มันน่าจะกินเย็นๆแหละผมอะมันได้แล้วนะครับกำลังเยอะอยู่นะครับอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ อ่า ใส่บิ๊กหรือเปล่า
ไม่น่าใหญ่
ใส่บิ๊กไหม
ไม่เท่าไหร่
โอ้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 ได้อยู่ได้อยู่นี่นะครับ
นวลจันทร์
น่าจะกระบอกไหม ปลากระบอกน้ำจืดเหรอมีด้วยเหรอ เออสวยนะนี่ทรงสวยเอาละโอเค เก็บ
เอาไหนใช่ไหม
เก็บไปอีกหนึ่งลายนะ อ่ะเดี๋ยวเอาของเก่าขึ้นก่อนนะครับ อู้สิบน่าจะสิบโลอยู่ ถึงถึง ใส่เข้าคลังเก็บเข้าคลัง น่าจะสิบโลอยู่นะครับ อ่านี่นะ คุณหม่ำโชว์อีกแล้ว คุณหม่ำโชว์อีกแล้วอ่าดูก่อนดูก่อน เชฟหม่ำของเราโชว์อีกแล้ว เอาเป็นไงได้ตัวไหนตัวไหน โอ้ไซส์เดิมครับตัวเดิมนะความจริงไม่ได้ตัดต่อนะคนละตัวกันนะครับอ่า มันเหมือนปลากระบอกมากเลยนะแต่ไม่รู้ปลาอะไร
มันคือปลายังวะน่ะ ปลายังนี่ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้วเป็นจันทร์
นี่นะเหมือนเออนวลจันทร์
มันจันเล็ก
เหมือนปลากระบอกมากนะครับ อ่าคุณมามโชว์บ่อยเหลือเกินนะครับ
อ้าวเรียบร้อยโซ่เลย
โชว์ปักมือไปก่อนทีนึง โอ้ปลาไซส์พอดีนะประมาณสักครึ่งโลนะ ไซส์ครึ่งโลนะครับ
อุ้ยวัดเบิ่ง
อืม
วัดบ่เข้าปากเขาหูดัง
ก็ดีอยู่มันเข้าอ่ะ ไซส์ โอ้นมแมวทำงานดีว่ะ สวยไซส์สวยนะครับไซส์ครึ่งโลพอดี ไซส์ ก็ตัวเท่ากันเลยวะมันปลา ไซส์เดียวกันหมดเลยมียี่สกด้วยนะครับ นมแมวได้ผลนะครับ วัดต่อ
โอ้เล่นดีดิ มันเร็ว
โอ้
ไอ
ตัวแล้วนะครับยี่สกนะอ่า ไซโลนะไซโลนะครับ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ายี่สกนะไซโลนะครับอ่า ตัวแรกของวันนะ
โอเค
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ่อองครักษ์นะ คลองสิบหกนะลำลูกกานะครับ โอเค bye bye